หลังนี้เคยเข้าแล้ว
เมื่อกี้เมื่อกี้อยู่ในตะกร้าใช่ไหม
ตะกร้าสีฟ้านะ
ตะกร้าสีฟ้านะ อยู่ในตะกร้าสีฟ้านะครับ นะครับ
ก็แม่บอกแล้วทำอะไรต้องรับได้ รับไม่ได้อย่าทำ
อันนี้ของใครครับ
ทำอะไรอะฮะ
คืออะไรครับเนี่ย
แม่
นะ นะใครครับของใคร ถ้าไม่รับผมเอาไปทั้งคู่นะ
ของใคร
ยายด้วยนะ
ผมเอาไปยายไปด้วยนะ
ยายด้วยนะ
ไปทั้งคู่
ยายจะยอมไหม
คุณไปสู้กันอยู่ที่
ทั้งคู่นะ สู้กันเอาเองโอเคส่งทั้งคู่นี่เจ้าบ้าน
อ่าไปสู้กันเอาเองนะ นะ
มันคืออะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย ฮะ
นุนุซักเคิร์ฟอยู่ข้างนอกนุนุซักเคิร์ฟข้างนอก
ยาไอซ์มีเท่าไหร่ครับเนี่ย ไม่ทราบนะเป็นหลอดนะ
ให้เคิร์ฟเป็นประโยชน์
เนี่ย ครับโอเคนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่ต้อยพี่ต้อย
อยู่ในถุงนี้นะครับใช่ไหม
ให้ให้แยกพัก
อันนี้กี่ใบเนี่ย สามใบนะครับ นะครับ เลขเดี๋ยวนะสี่ต่อเต่าห้าหกแปดหนึ่งสี่สองแปดนะครับตรงไหมตรงนะ
ดูนะดูดูดีๆอ่า
ตรงไหมอ่าส่องไฟให้หน่อยส่องไฟให้หน่อยอ่าเนี่ย ตรงไหมครับเนี่ยอ่าเนี่ยตรงไหมเลขตรงนะตรงนะก่อนนะ
ไอ้เคิร์ฟเนี่ย
เก็บไว้ที่เดิมก่อน
เขารับรับปากผมเมื่อกี้นะ
เขาเสพอะไร
กัญชาครับ
อ๋อ
ถุงเท่าไหร่
ไม่โทษนะครับ
ขายเหาะแพ็คเท่าไหร่
แล้วถ่ายวิดีโอให้ที่ที่นั่นด้วยนะ
แพ็ค อันนี้เท่าไหร่ อันละหลอดละเท่าไหร่ อันนี้ร้อยหนึ่ง หลอดละร้อยใช่ไหมเนี่ย นะ
ไม่ทราบจำนวน
มีกี่ ไม่ทราบจำนวนแต่เป็นอะไรนะ
อาจารย์
ยาไอเนาะ
ไม่โทรศัพท์เราไปไหน
มีกี่หลอดรู้ไหม ไม่รู้นะเป็นหลอดใช่ไหม หรือว่าเป็นหลอด
เล่นเฟซด้วยเหรอ
ไม่ไม่เล่น
ขายมัน
กลับบ้าน
ขายใช่ไหม
ไหน ใช่
ขายใช่ไหมขายหลอดเท่าไหร่
มันมีเฟซมันก็มาอยู่
หนึ่งร้อยขายแต่จำนวนผมก็ยังไม่รู้นะ
เราไม่เล่นแต่เขาส่งมาให้ไง
ยังไม่รู้ต้องไปเปิดนะต้องไปเปิด
พวกญาติญาติมัน
เราไปเปิดนะครับ
ตัวลงบอก